อะไรคือไลฟ์สดแบบคู่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้ว คือมันมันยากมันคือขันขันไล่ผู้เดียวพี่น้องโอเคกับการเบิ่งผมผู้เดียวเนี่ยมันมันได้แต่ว่าถ้าจะไปคาดหวังว่าจะต้องเจอพี่แอนบอยมานั่งไลฟ์ไลฟ์คู่กันนี่คือมันไม่ได้มีแล้วนะครับ แล้วที่นี่คือผมบ่ได้มาเที่ยว ถ้าพี่น้องคาดหวังว่า อ่ามาซื้อบัตรกลุ่มปิดเพื่อที่จะไปดูดูตรงเนี้ยคือไม่ต้องซื้อก็ได้ คือผมขาย งานแสดง แต่ผมผมก็รู้สึกบ่ดีอยู่ โดยเฉพาะรอบนี้ที่ที่บอกว่า คนคาดหวังว่าผมจะมาเที่ยว แล้วมันจะมีเห็นโมเมนต์คือ อันนี้คือมาทำงาน โดยเฉพาะรอบนี้คือมาทำงานเลย นะครับ เออผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยลำบากใจก็เลยนี่แหละก็ก็เลยมาแจ้งทุกคน เพราะว่าในกลุ่ม ตอนนี้หลายคนก็คือซื้อไปแล้วก็บอกว่าเออเงียบไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรประมาณนี้ คือการแสดงคือเราเรารอดูวันที่ยี่สิบเจ็ดได้ไหมครับ ถ้าใครคิดว่าไม่โอเค ส่งข้อความหาผมแล้วผมโอนเงินคืน ผมกดดันแหมผมอึดอัดแหม คือร้อยร้อยร้อยกว่าบาทเนี่ยมีมีมีรอบที่แล้วไปญี่ปุ่นเนาะร้อยห้าสิบเก้า กับกับโอนเข้าบัญชีครูอันนั้นคือ บ่ คือคือตอนแรกอะคือแอนเป็นคนบอกว่าเราทำกลุ่มไหมไปญี่ปุ่นตอนนั้นก็คือ
เออ แบบให้ไปเที่ยว
เออจะทำกันต่างหาก แล้วทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย มันต่อกันกับใจเกินร้อย มันจะดูเยอะไปก็เลย
ใช่ใช่หลายอย่าง
เลยรวมอี พี เลยรวม อี พี ก็เลยเพิ่มเป็นร้อยห้าสิบเก้าซึ่งปกติของใจเกินร้อยไลนี่ก็สิประมาณร้อยเก้าบาทร้อยห้าบาทอย่างประมาณนี้นะครับ ก็เลยว่าทำเป็นร้อยห้าสิบเก้าเออ นี่แหละ แล้วหลังจากนั้นมาวันนั้นน่ะแอนอรดีไลฟ์สดใน ไอ จี มันก็เลยมีคนไปทัก เพราะว่าเขาเห็นแอดมินโพสต์ว่า ว่าเก็บกระเป๋าไปเที่ยวที่
ใช่
เก็บกระเป๋าไปเที่ยวที่ใต้ด้วยแล้วอะไรประมาณนี้ ทีนี้คือแอนไม่รู้เรื่องคือผมก็ยังผมก็ยังบ่ทันได้ชัวร์หรอกผมจะคิดว่าคือมันมาทำงานเนาะมันจะไม่ได้เห็น แบบมันก็ยากอ่ะเออ
นั่นแหละมาด้วยกันเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้มา
อืม
ใช่ไหมล่ะบันนี่ เอาจริงๆถ้าถ้ามันมีแล้วเดี๋ยวเราไปฝากเองเดี๋ยวเราอาจจะไปฝากเองไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่ารูปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าทุกคนแบบคาดหวังว่ามันจะต้องมาไลฟ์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 ก็ไม่อยากให้
เออ คือ คือตอนนี้ในกลุ่มบางคนก็กดดันว่ามันเงียบมันไม่มีอะไรไงผมก็เลยว่าเออถ้ามันถ้าคิดว่ามันไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวผมโอนตังคืนให้ร้อยสิบสองบาทนะทักเฟซส่วนตัวมาหาผมเลยแต่ถ้าใครอยากสนับกดลิงก์ที่ปักหมุดไม่รู้ว่าหมุดขึ้นไหมนะครับ หมุดขึ้นหรือเปล่า ก็คืออันนี้ก็คือ
ไก่ไก่เราได้
เอ่อหมุดขึ้นไหมครับ
ไม่มาสองวัน
เดี๋ยวแต่แต่ว่าวันนี้ผมจะไลฟ์สดให้ดูอยู่นะครับไลฟ์สดในกลุ่มตอนแรกก็ยังลุ้นอยู่ก็มาเสี่ยงกับการบ้าน บ่มีคืนอีกเด้เมื่อกี้ขับรถมานี่ผมทั้งกังวลมีแบบคือมันข้ามเขาข้ามป่าข้ามอะไรมา
มันอยู่ติดชายแดนเนาะ
อยู่ติดชายแดนแล้วที่นี่ผมก็ว่าตายแล้วมีคืนบ่เนาะแบบเออ นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้นะพี่ๆแม่ๆทุกๆคนครับผม ว่ามี กับนี่แหละก็คือเรื่องจริงที่ผมเล่า
มาบอกว่าอันมีแต่เอาลูกเอาเมียมา
เออแล้วนั่นแหละมันก็มีคนนั่นมาส่งข้อความให้ผมบัดนี้
ขายบัตร เออมันก็เลยว่าจริง จริงๆแล้วมันบ่แมนคือ คือคนซื้อน่ะไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่คนไม่ซื้อน่ะเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้
<laughs>
แล้วก็จับผิด
เข้าใจแล้วค่ะขอบคุณครับ
ใครเอาแหวนไปใส่มาเมื่อวานนี้เอาเอาเอาแหวนไว้ไหน พ่อ
เขาไม่เห็นเนี่ย
เอา อืม
อ๋ออยู่ในกระเป๋า ก็คือเอาให้เขาตั้งแต่ตอนท้ายมันบอกใช่อยู่ในกระเป๋าช่องเล็ก
ใช่ อืม
แล้วก็สายชาร์จของล่า
เอาให้ล่าแล้ว
เออ
สายชาร์จของล่า
เอาฝากไว้ก่อน
มันว่าจะใส่
อืม นี่แต่แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ชมอยู่นะครับไลฟ์ให้ชมอยู่เด้อ สิไลฟ์ให้ชมอยู่มีมีสัญญาณอยู่โอเคแล้วแล้วก็จะถ่ายภาพเตรียมกล้องมาแล้ว อืม เบิ้งผมตาตูบ
ไม่ก็ราราคามันก็ประมาณนี้แหละสามพัน สามพันสอง
ตาตูบ
หิ้วเหรอ
เมื่อคืนนี่อาบน้ำเสร็จตีสองแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าจะนอนจะนอนที่ห้องที่น้องแต้วเปิดให้ใช่ไหมครับ คือผมต้องมาขึ้นเครื่องหกโมงเช้าอ่ะผมก็เลยว่าเอ๊ะถ้านอนอยู่หันแล้วมันสิจมแล้วมันสิลุกยากนะผมเลยว่ามานอนอยู่หม่องสนามบินดีกว่าอาจก็เลย
อ๋อ
อาจก็เลยเอ่อ อาจก็เลยพามาจอดนอนอยู่ปตทก่อนถึงสนามบินเพราะว่าถ้าปล่อยให้พี่ขึ้นไปนอนนั่นตรงที่แบบเก้าอี้ผู้โดยสาร น้องกับซีเรียโตนนะนะก็เลยเขาเลยพาเอารถจอดนอน ก็เปิดกระจกนอนกันจนว่าฮอดหกโมงเช้าก็จังเข้าไปส่งผมในสนามบิน โฟกัสน้องเล็กครับโอ้ยตายแล้วเออหามาหลายๆโหลด ไม่ก็ขอพลังหน่อยก็ขอจากทุกๆคนนั่นแหละคือผม คือคือศิลปินเท่ากันหลายเนาะ ผมก็อยากเห็นพลังของ เอฟ ซี ศิลปินลูกๆผมอยู่เนี่ย นะฮะรอบนี้ก็มีกาฟิลอีกแล้วก็มีน้องเล็กอีกนะเพราะว่าจะเอากาฟิลมาปะทะกับอาอาย ก็เลยก็เลยกาฟิลก็ได้เขามาอีกปกติคือกาฟิลมารอบที่แล้วแล้วรอบนี้ก็จะเป็นคนอื่นมาเนาะสลับกันเพราะว่าเขาต้องเฮ็ดคือวงผมมันเท่าเทียมไงผมไม่ได้บัดดันผู้ใดผู้หนึ่งส่วนผู้ใดสีเด่นสีใดสีดีน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วถ้าถามว่าโอกาสพื้นที่อะไรเนี่ยผมให้ทุกคนเท่ากัน
แต่ก่อนชอบดูไว้
นะครับแต่รอบนี้น้องเล็กก็มาเพราะว่ามีโชว์วัฒนธรรม
ก่อนคนในไลน์
นะฮะก็เข้ากลุ่มนะเข้ากลุ่มนะครับเบนซ์สุภชัยก็มารอบนี้ นะฮะ เอาโอเคเดี๋ยวผมไปไลฟ์ในกลุ่มก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปถ่ายรูปหน้าเวทีสวยๆให้ชมนะครับทุกคนแล้วก็จะไลฟ์บรรยากาศคอนเสิร์ตนะครับ ตอนแรกผมยิ่งคิดว่ามีตายแล้วคือ อยากรู้ว่าผู้จัดการรับงานยังไงแบบมันเขาเคยจ้างวงไหนหรือเปล่าคือมันเข้ามาลึกมาก ข้ามเขามาข้ามสะพานเหมือนเป็นทางแบบทางไม่ค่อยดีแล้วขึ้นมาบนเขาแล้วก็แต่ว่า